สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมอนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ คุณครูมอนนะคะจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับหน่วยผู้นำพอเพียงนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในหน่วยนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีเพลงเศรษฐกิจพอเพียงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ
เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง เรารักพ่อหลวงของเรา พระองค์เพียรพร่ำสั่งสอน ให้เรานั้นต้องพอเพียง เศรษฐกิจจะหล่อเลี้ยงคนไทย พระองค์สอนให้เราประหยัด มัธยัสถ์ซื่อสัตย์อดทน ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวความจน เพราะเราทุกคนรู้จักพอเพียง
และสำหรับสาระการเรียนรู้ที่เราจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้กันนะคะเด็กๆ หนึ่งนะคะ ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล สาม ความรอบรู้ สี่ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี และ ห้า คุณธรรมและความดีนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะเด็กๆ เศรษฐกิจพอเพียงคือปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ทรงชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ประชาชนชาวไทย เพื่อมุ่งให้พสกนิกรนะคะ ได้ดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืน มั่นคง ปลอดภัย ภายใต้การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นตามกระแสโลกาภิวัตน์นะคะ เด็กๆ มีหลักแนวคิดคือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาทนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เด็กๆ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีสามห่วงสองเงื่อนไขด้วยกันนะคะ เด็กๆ ห่วงแรกนะคะ ความพอประมาณ ห่วงที่สอง ความมีเหตุผล ห่วงที่สาม ความมีภูมิคุ้มกันนะคะ เงื่อนไขแรกนะคะ เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขคุณธรรมนั่นเองค่ะเด็กๆ สิ่งเหล่านี้นะคะจะนำไปสู่สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม ที่พร้อมจะรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูความหมายของแต่ละห่วงแต่ละเงื่อนไขกันนะคะ เด็กๆ ห่วงแรกนะคะ ความพอประมาณนะคะ เด็กๆ ความพอประมาณหมายถึงความพอดีพองาม ความพอเหมาะนะคะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ เด็กๆ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การใช้จ่ายให้สมฐานะ ไม่ควรฟุ่มเฟือยเกินไปนะคะ เช่น เด็กๆมีของเล่นอยู่แล้วนะคะ และของเล่นยังสามารถเล่นได้อยู่นะคะ ยังไม่ชำรุด เราก็ยังไม่ควรซื้อของเล่นชิ้นใหม่นะคะ เด็กๆ ควรใช้ของชิ้นเดิมด้วยความพอประมาณนั่นเองค่ะ ห่วงที่สองนะคะ ความมีเหตุผลนะคะ เด็กๆ หมายถึงการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล คำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ จากการกระทำอย่างรอบคอบนะคะ เราต้องมีเหตุผลในการดำรงชีวิตนะคะ ก่อนจะทำอะไรเราต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ เด็กๆ ส่วนห่วงที่สามนะคะ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ เด็กๆ หมายถึงนะคะ การเตรียมตัวต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อผลกระทบต่างๆที่จะเกิดขึ้นในทุกด้านนะคะ เด็กๆ ตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ มีการวางแผนในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ และอนาคต เช่น มีการวางแผนเกี่ยวกับยารักษาโรค การเรียนหนังสือ อาหาร เครื่องนุ่มห่มนะคะ เด็กๆ และเงินที่เก็บไว้ใช้เมื่อยามจำเป็นนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูสองเงื่อนไขกันบ้างนะคะ เด็กๆ เงื่อนไขแรกนะคะ เงื่อนไขความรู้นะคะ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านนะคะ รอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาเชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัตินั่นเองค่ะเด็กๆ ส่วนเงื่อนไขที่สองนะคะ เงื่อนไขคุณธรรมนะคะ เด็กๆ มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความภาคเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็รู้จักแบ่งปันด้วยนะคะ เด็กๆ และถ้าเราทุกคนนะคะ เด็กๆ สามารถทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไขได้นะคะ เด็กๆ ก็จะทำให้บ้านเมืองของเรานะคะ มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะ มีสังคมที่ดี มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ เด็กๆ ประเทศของเราก็จะสมดุลนะคะ พร้อมรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกมการศึกษาในหน่วยนี้กันนะคะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ ภาพใดคือการประหยัดอดออม เด็กๆดูภาพข้อที่หนึ่งนะคะ ภาพข้อที่หนึ่งเป็นภาพของเด็กกำลังหยอดกระปุกออมสินค่ะ ภาพข้อที่สองเป็นภาพของผู้ชายที่ซื้อของมาเต็มมือไม้เต็มมือเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ก็เป็นภาพของคนที่เพิ่งไปช้อปปิ้งมาค่ะ ว้าว เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะที่เป็นการประหยัดอดออม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ควรเฉลยนะคะ ภาพข้อที่หนึ่งค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองค่ะ ภาพใดคือการใช้น้ำอย่างประหยัด ภาพหมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นภาพของเด็กที่กดน้ำแล้วก็ไม่ยอมปิดน้ำค่ะ จนน้ำไหลออกมาเต็มเลย ข้อที่สองนะคะ เป็นภาพของผู้ชายที่ปิดน้ำเมื่อใช้แล้วค่ะ ข้อที่สามก็เป็นภาพของคนกำลังแปรงฟัน แต่ว่าเด็กๆดูสิคะ เขาเปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่เป็นการใช้น้ำอย่างประหยัด ครูเฟิร์นเฉลยเลยนะคะ ภาพที่ถูกต้องคือภาพที่สองค่ะ ภาพของผู้ชายที่ปิดน้ำเมื่อใช้เสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ภาพใดคือการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เด็กๆดูภาพข้อที่หนึ่งนะคะ ภาพข้อที่หนึ่งเป็นภาพของเด็กผู้ชายที่เปิดพัดลมทิ้งไว้ มีพัดลมเท่าไหร่ก็เปิดทิ้งไว้ทุกตัวเลยค่ะ ภาพข้อที่สองเป็นภาพของคุณแม่กำลังรีดผ้า แล้วก็เปิดแอร์ด้วย ต้มน้ำร้อนด้วยค่ะ ใช้ไฟหลายอย่างเลย ส่วนรูปภาพข้อที่สามนะคะ เป็นภาพของคนผู้หญิง ที่กำลังปิดไฟเมื่อใช้ไฟเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ครูเฟิร์นเฉลยเลยนะคะ ภาพข้อที่สามค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เป็นภาพผู้หญิงที่ปิดไฟเมื่อใช้แล้ว เรามาถึงข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ภาพใดคือภาพการปฏิบัติตน แบบเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆดูรูปข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปของเด็กผู้ชายกำลังปลูก ผักกับพ่อแม่ ข้อที่สองเป็นรูปของผู้หญิงไปช้อปปิ้งมาค่ะ ถือของเต็มไม้เต็มมือเลย และข้อที่สามเป็นรูปของผู้ชาย ที่มีเงินเยอะใช้เงินฟุ่มเฟือยค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ที่เป็นการปฏิบัติตนแบบเศรษฐกิจพอเพียง ครูเฟิร์นเฉลยเลยนะคะ ภาพที่ถูกต้องคือภาพที่หนึ่งค่ะ เป็นภาพของเด็กกำลังปลูกผักนั่นเองค่ะ
ณ หมู่บ้านนาตาลเดี่ยว มีครอบครัวของสมศักดิ์และสำรวย สองสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน สองสามีภรรยามีอาชีพเลี้ยงปลาขาย ซึ่งรายได้จากการขายปลาก็พอได้จุนเจือครอบครัว ซื้อข้าว ซื้อผัก แค่วันต่อวัน ไม่มีเหลือเก็บไว้เลย หากวันไหนขายปลาไม่ได้ ก็จำใจต้องกินปลาที่ถึงแม้เบื่อก็ต้องทนกิน สำรวย วันนี้ขายปลาไม่ได้เลย เราคงได้กินปลาเหมือนอย่างเดิมสินะ ฮ่า
อืม คงต้องกินปลานี่แหละ ข้าวก็จะหมดแล้วนะ พรุ่งนี้ก็คงไม่มีข้าวกรอกหม้อแล้ว หวังว่าจะขายปลาได้นะ
สองสามีภรรยาก็ขายปลาเลี้ยงชีพมาเรื่อยๆ จนปลาในบ่อใกล้จะหมด ถ้าปลาหมดก็ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาลงทุนซื้อปลามาเลี้ยงต่อ สมศักดิ์จึงตัดสินใจเอาโฉนดที่ดินที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายไปกู้เงินกับเจ้าหนี้นอกระบบ เราคงต้องกู้เงินมาลงทุนซื้อปลาลงบ่อ เดี๋ยวคงขายได้ ค่อยเอาเงินไปใช้หนี้ก็ได้นะแม่
ก็คงต้องทำอย่างนั้นแหละ
หลังจากที่สมศักดิ์ไปกู้เงินกับเจ้าหนี้นอกระบบมาลงทุน ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม คือขายปลาได้วันต่อวัน ไม่มีเงินเก็บไว้ไปใช้หนี้เลย หากไม่มีเงินไปใช้หนี้ บ้านของเขาก็คงจะถูกยึด โถ เรายังไม่มีเงินไปใช้หนี้เลย นี่พวกเจ้าหนี้มันก็ทวงๆมาแล้วอ่ะ ถ้าบ้านเราโดนยึด เราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ทำไงดี ฮึม
<laughs> เราไม่น่ากู้เงินเขามาเลย
ระหว่างที่กำลังคิดหาทางออกอยู่นั้น สมศักดิ์ก็นั่งฟังวิทยุ ซึ่งมีรายการเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า กำลังออกอากาศอยู่พอดี โดยให้แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนตามอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ ซึ่งหมายถึง พื้นที่ส่วนหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุดสระเก็บกักน้ำ เพื่อใช้กักเก็บน้ำในฤดูฝน และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์และพืชน้ำต่างๆ พื้นที่ส่วนที่สองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันสำหรับครอบครัว ให้เพียงพอตลอดปี เพื่อตัดค่าใช้จ่าย และสามารถพึ่งตนเองได้ พื้นที่ส่วนที่สามประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือบริโภคก็นำไปจำหน่าย พื้นที่ส่วนที่สี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ถนนหนทาง และโรงเรือนอื่นๆ สมศักดิ์ได้ยินดังนั้นก็ได้ข้อคิด ที่จะใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เช้าวันรุ่งขึ้น สมศักดิ์จึงลงมือขุดแปลงปลูกผักทันที และจัดแจงพื้นที่ไว้สำหรับปลูกข้าว ถึงแม้ไม่มาก แต่ก็พอกินสำหรับสองคน พร้อมทั้งสร้างคอกไก่ไว้สำหรับเลี้ยงไก่
เหนื่อยไหมพ่อ อดทนเอานะ ถ้าเรามีทุกอย่างอย่างนี้ เราคงไม่ต้องซื้ออะไร ขายปลามาได้ จะได้เอาไปใช้หนี้เขา นี่แม่ว่าจะรับตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยนะ พ่อว่าดีไหม
อืม ก็ดีนะ เดี๋ยวพ่อเอาปลาไปขายคนเดียวก็ได้ แม่ก็เย็บผ้า เลี้ยงไก่ ปลูกผักอยู่บ้านนี่แหละ จะได้มีเงินไว้ไปใช้หนี้ แล้วต่อไปเราก็คงไม่จำเป็นต้องไปกู้เขามาอีกแล้วนะ แม่
อืม
หลังจากที่สมศักดิ์และสำรวยใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีเงินเก็บไปใช้หนี้เงินกู้นอกระบบ และเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น แม่ วันนี้พ่อเอาเงินไปใช้หนี้มาเรียบร้อยแล้วนะ บ้านเราไม่ต้องโดนยึดแล้ว แล้วเราก็คงไม่ต้องไปเป็นหนี้ใครอีก
ใช่ใช่
หลังจากที่ใช้หนี้หมดแล้ว สมศักดิ์และสำรวยก็ยังคงใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โดยมีทั้งข้าว ผัก ไก่ ปลา หลังจากนำปลาไปขาย เงินที่ได้ก็แทบไม่ได้ใช้อะไรเลย จนทั้งสองได้มีลูกด้วยกัน และใช้ชีวิตพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุข
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนของหน่วยผู้นำพอเพียงก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ